สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ วาเครือวัลย์นะครับ จะมาแบ่งปันความรู้พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ในพิมพ์ต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมอีกวันนะครับ กับ วาพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว ที่ ควรน่าเก็บน่าใช้นะครับ ศึกษาโดยจากรูปองค์พระจริงนะครับ อันนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่หลังแบบ เนื้อผง คุกลักนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ให้ดูก่อน อันนี้ครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ พระหลวงพ่อแก้วนะครับ พิมพ์วัดเครือวัลย์ต้องประมาณ ไหล่นะครับ ดูหัวไหล่จากซอกแขนนะครับ แล้วก็ดูจากพระเศียรพระนะครับ จะมีความเก่ามีลัก มีอะไรต่างๆนะครับ ส่วนที่ผมเคยบอกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญขององค์พระนะครับ แต่อันนี้เป็นพระที่ชำรุดนะครับ ที่ผมเอามาแนะนำให้ดูก็เป็นพระที่ชำรุดแล้วก็สมบูรณ์นะครับ เนื่องด้วยจากว่าพระที่ชำรุดเนี่ยจะมีการ แตกหักบิ่นหรือว่าล่อนของลัก จนเยอะเกินไปนะครับ แต่ก็ สามารถศึกษาและดูได้ง่ายกว่าพระที่สมบูรณ์นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่นิยมสะสมพระปิดตาหลวงพ่อแก้วมือใหม่นะครับ นี่นะครับให้ดูโดยรวม พิมพ์ใหญ่หลังแบบองค์นี้ก็จะดูยากนิดนึงนะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ อันนี้ผมเอา พระที่ผมได้ มีแล้วก็เก็บรักษาไว้นะครับ องค์นี้นะครับก็เป็น พิมพ์ใหญ่หลังแบบเหมือนกันครับ แต่ว่าแตกนะครับ แต่ผมก็เช่ามานะครับ เพราะว่าเอามาศึกษานะครับ ลองให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ ลองดูกันนะครับ สำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์ต่างๆที่ผมเคยบอกกล่าวนะครับ ก็ เอาองค์ทั้งสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์มาให้ศึกษากันนะครับ จะได้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับการ ที่จะศึกษาและก็เรียนรู้แล้วก็เก็บสะสม พระของหลวงพ่อนะครับ ไปในทางเดียวกันนะครับ ถึงจะแตกยังไงเราก็ยัง เก็บไว้นะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ พิมพ์ปั้นส่วนใหญ่ก็ที่เราเห็นก็จะเป็นของปากทะเลนะครับ แต่อันนี้เป็นของเครือวัลย์นะครับ ลองดูนะครับ พิจารณาดู ตามเนื้อตามต่างๆนะครับ โอเคครับ เรามาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นของวัดเครือวัลย์เช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยบอกไปนะครับเกี่ยวกับ ลงรัก ปิดทองอะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็น่าจะเอามาปิดเองมากกว่าครับไม่ได้จากองค์พระนะครับแต่ก็ ความเก่าความอะไรก็ตามอายุพระนะครับรักเล็กก็จะมีการเกาะ เพราะสมัยก่อนเขาใช้พวกน้ำผึ้งอะไร ชโลมแล้วก็ติดนะครับเพราะว่ากันมดขึ้นนะครับ น้ำผึ้งเนี่ย จะช่วยการเกาะหุ้มได้ดีกว่าอย่างอื่นนะครับ และมดก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับรัก ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับพระ พิมพ์ปั้นของหลวงพ่อนะครับ แต่องค์นี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก เขาแบบ อย่างที่ผมเคยบอกครับเขาใช้ไม้ไผ่นะครับเห็นปะ จะเป็นเสี้ยนๆนะครับเห็นปะจะไม่ค่อยสวยเขาไม่ได้แบบ ปั้นมาสวยเท่าไหร่นะครับ สมัยก่อนไม่ได้ปั้นสวยอะไรมากนะครับ มาดูเนื้อหาโดยรวมนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์และก็แบ่งปันความรู้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ก็ ติชมยังไงได้นะครับผมรับฟังเสมอนะครับ ดูอย่าง ตามพระมุมต่างๆนะครับที่ผมได้แนะนำมานะครับ เห็นไหมครับเขามีการปาดมีอะไรนะครับเป็นคลื่นนะครับ ไม่ได้สวย อะไรมากนะครับ โดยรวมแล้วพิมพ์ปั้นก็จะไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ บอกกล่าวนะครับสำหรับพิมพ์ปั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับพิมพ์ตัดชิดนะครับส่วนใหญ่หูเขาจะชัด เนื่องจากว่าเป็นพิมพ์หลังเรียบนะครับ หูเขาเลยชัดกว่าพิมพ์อื่นนะครับที่ผมเคยแนะนำไป หลังเรียบพิมพ์ตัดชิดนะครับ วิธีการจับพระไม่ให้แบบ ช้ำมากนะครับจับโดยข้างๆนะครับไม่ได้จับหน้าพระหรืออะไรอื่นนะครับ เพราะไม่งั้นจะมีเหื่อคราบอะไรจะไปติดพระนะครับทำให้พระมีการเปลี่ยนผิวหรือว่า ผิวพระนี่มีการร่อนออกไปนะครับ เพราะเหื่อเราเค็มนะครับ สำหรับพิมพ์ต่างๆที่ผมเอามา แนะนำหรือว่าบอกกล่าวนะครับก็ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ พิจารณาดูนะครับ อันนี้เป็นวิทยาทานสำหรับการ แบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับเกี่ยวกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ในพิมพ์เนื้อผงคุกลักนะครับ แล้วก็เนื้อผงกะลานะครับแล้วก็พิมพ์ปั้นพิมพ์หลังแบบพิมพ์ตัดชิดนะครับ ส่วนพิมพ์ตะกั่วนะครับผมจะมาให้ดู อีกพิมพ์หนึ่งนะครับนี่เป็นพิมพ์ตะกั่วนะครับพิมพ์ตะกั่วพิมพ์ใหญ่ อันนี้ไปยืมของผู้ใหญ่ มานะครับท่านเมตตานะครับให้ยืมพระมา แบ่งปันความรู้นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบเนื้อตะกั่วนะครับ แต่ทองเนี่ยท่านเอามาแปะเองนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกกล่าวนะครับว่า ตะกั่วเนี่ยแบ่งได้หลายชนิดนะครับเป็นตะกั่วน้ำนมตะกั่วอวนนะครับ แต่องค์นี้นะครับเป็น ตะกั่ว น้ำนมนะครับความ ร่อนหรือการกระเทาะพระจะมีมากกว่านะครับ มีมากกว่า อันนี้เป็นพิมพ์ตะกั่วนะครับ นี่เป็นพิมพ์ตะกั่วหลังแบบนะครับ อีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์ตะกั่วหลังเรียบนะครับ พิมพ์ตะกั่วหลังเรียบผมเคยบอกไปแล้วนะครับ คาบไขของเต้าฟองเต้าหู้พระเนี่ยต้องขึ้นนะครับ ทุกองค์นะครับขึ้นหมด หน้าหลังต้องเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่หน้าขึ้นหลังไม่ขึ้นไม่ใช่นะครับ เราต้อง พิจารณาโดยรวมนะครับสำหรับพิมพ์นี้ พิมพ์ตะกั่วก็ถือว่าดูง่ายกว่าพิมพ์อื่นนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนมาก องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ ถึงจะ เป็นตะกั่วก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นคาบไข่เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่อยากจับพระเยอะนะครับ เดี๋ยวคาบเผื่อเราจะไป เอาคาบไข่ฟองเต้าหู้ของเขาออกหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลงรักเหมือนกัน เห็นไหมครับตรงนี้ครับเป็นตะกั่วนะครับ ไปโดนเยอะนะครับ หรือพระตกหล่นนี่แหละครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ